ผลงานชุด จีนนอกนากับบ้านนี้มีข้าว ได้รับแรงบันดาลใจมาจากประวัติศาสตร์ของคนจีนสยามที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพ และมักเริ่มต้นชีวิตด้วยอาชีพรับจ้างรายวัน เป็นผู้ใช้แรงทำงาน การทำงานสร้างสรรค์ชุดนี้ด้วยรูปแบบศิลปะการจัดวางและการแสดงสด โดยสามารถแบ่งการนำเสนอดังต่อไปนี้ พื้นที่แห่งความทรงจำ การจำลองพื้นที่มีที่มาจากขนาดของพื้นที่จริง โดยการเลือกวัดพื้นที่ห้องชั้นล่างของเรือนแถว ล้ง 1919 จำนวน 1 ห้อง การอ้างอิงตามหลักฐานพื้นที่ใช้สอยทางประวัติศาสตร์ มีลักษณะการใช้สอยของห้องชั้นบน โดยส่วนใหญ่เป็นสำนักงาน ในขณะการใช้สอยพื้นที่ชั้นล่างเป็นร้านค้าและห้องเช่าสำหรับคนงานในพื้นที่พักอาศัย ในการสร้างพื้นที่แห่งความทรงจำ จากการเลือกใช้องค์ประกอบหลากหลาย คือ กระสอบข้าวสาร นักแสดง โดยศิลปิน แปลงข้าว ต้นกล้า ข้าวเปลือก เครื่องซีลถุง ถุงพลาสติก และเครื่องบันทึกเสียง การจัดวางองค์ประกอบสำคัญให้ผู้ชมสามารถมองเห็นเป็นตำแหน่งแรกที่เข้าชมผลงาน คือ กระสอบข้าวจำนวนหลายใบถูกเป่าลมให้แน่นตึงจนเต็มตามรูปทรงของกระสอบข้าว และการผ่อนคลายลมจนกระสอบข้าวฟีบลง ในกระบวนการวนซ้ำไปมาตลอดการแสดง การวางเรียงแถวกับการตรึงทิศทางขึ้นและลงตามรูปแบบที่เป็นจังหวะคล้ายกับการหายใจ นอกจากกระสอบข้าวนั้น ภายในผลงานยังประกอบด้วยม่านกระสอบที่เย็บต่อกันเป็นผืนขนาดใหญ่ อีกทั้งยังกำหนดทิศทางการเข้าถึงผลงานตามลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ ล้ง 1919 ที่จัดสรรเป็นหมู่อาคารแบบซานเหอหยวน โดยการออกแบบวางผังอาคารในแบบจีนโบราณ ประกอบด้วยอาคารสามหลังเชื่อมต่อกันทั้งสามด้านเป็นรูปตัวยู และมีพื้นที่ว่างเป็นลานอเนกประสงค์ในตำแหน่งระหว่างอาคารทั้งสามหลัง ปรากฏการณ์ระหว่างศิลปะกับสิ่งแวดล้อม การหยิบยกเรื่องของข้าวมาเป็นสัญลักษณ์ในการตีความอันเกี่ยวพันกับพื้นที่ คนไทย คนจีน จนถึงปัจจุบันกลายเป็นชาติไทยเชื้อจีน จากข้อมูลข้างต้นจึงเลือกใช้ข้าวมาแทนความคิดของการสร้างพื้นที่ใจกลางจีน ด้วยกิจกรรมการปลูกข้าว และการบรรจุข้าวเปลือก เป็นการใช้สัญลักษณ์เฉพาะที่เกี่ยวกับสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต คือ อาหาร มาสร้างสรรค์ขึ้นเป็นผลผลิตทางศิลปะสำหรับช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพื่อสร้างการเรียนรู้จากสิ่งคุ้นเคย รวมถึงการสังเกตพฤติกรรม ทัศนคติ และความเข้าใจระหว่างบุคคลและส่วนรวม จากกิจกรรมการปลูกข้าวและการบรรจุข้าวเปลือก เพื่อแปลสภาพการรับรู้ที่เกิดขึ้น ณ ขณะแสดงผลงาน อันเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมไปพร้อมกับการบันทึกประสบการณ์ใหม่ และสำหรับการนำเสนอครั้งนี้ ขอนำเข้าสู่วิดีโอผลงาน จีนนอกนากับบ้านนี้มีข้าว